อี พี สอง การตั้งค่าการรับชำระเงิน ไปดูกันเลย เข้าไปที่ ไลน์ ALIVE Care กดการตั้งค่า รับชำระเงิน ระบบจะแนะนำให้ท่านดูวิธีการตั้งค่าเป็นตัวอย่างในการเตรียมข้อมูลก่อนไลฟ์ กดไปที่เมนู กดไลฟ์ของฉัน ระบบนำท่านเข้าสู่ระบบ ไลน์ แอป ไอ ยา ดอท เอ ไอ เพิ่มผู้ช่วยไลฟ์ ชื่อไลฟ์ ตัวอย่าง บี บี เพจ บี บี เลือก MyStream หลังจากนั้นระบบจะนำท่านมาสู่หน้ารายการไลฟ์ โดยทำตามขั้นตอนใส่สินค้าของฉัน หรือสินค้าที่ต้องการนำไปไลฟ์สด ตัวอย่างใส่ชื่อสินค้า เช่น รองเท้า กดเพิ่มสินค้า หลังจากนั้นให้อัปโหลดรูปสินค้าของท่าน ในโทรศัพท์มือถือหรือในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้เลย หลังจากนั้นให้ตรวจสอบราคาเต็มและราคาขาย ใส่จำนวนสินค้าที่มีในสต็อกและใส่คีย์เวิร์ดตัวอย่าง เช่น ซี เอฟ หรือ ซี เอฟ หนึ่ง ในตัวอย่างนี้ทางเราตั้งค่าเป็น เอส เอช หนึ่ง กดบันทึก บันทึกเรียบร้อยแล้วให้กดกลับ หลังจากนั้นกดเริ่มไลฟ์หรือกดรับเงิน ระบบจะแนะนำให้ท่าน Add Payment หรือเพิ่มบัญชี โดยสามารถเลือกเป็นธนาคารในประเทศไทยได้ไม่ว่าจะเป็นกสิกรไทย ไทยพาณิชย์ เป็นต้น ใส่ชื่อของเจ้าของบัญชีหรือชื่อร้าน ตัวอย่างนี้ทางเราจะขออนุญาตใส่เป็นชื่อนามสกุลของแอดมินเป็นตัวอย่างนะคะ สำหรับชื่อบัญชีและเลขบัญชี ผู้ถือบัญชีหรือว่าชื่อเจ้าของบัญชีต้องตรงตามธนาคารที่ออกสมุดบัญชีให้ทางเรานะคะ ตัวอย่างใส่เลขบัญชีกสิกรไทยเรียบร้อย ระบบจะให้ท่านตรวจสอบข้อมูลบัญชีก่อนกดบันทึก ตรวจสอบชื่อบัญชีและเลขบัญชีกดบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อย ตัวอย่างต่อมา แอดมินจะแนะนำท่านให้เลือกธนาคารอื่นๆ เช่น ธนาคารกรุงเทพ ใส่ชื่อบัญชีและเลขบัญชี แล้วกดเพิ่มตามขั้นตอนได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ตรวจสอบข้อมูลและบันทึก กดย้อนกลับ หากต้องการไลฟ์ กดเริ่มไลฟ์ได้เลย ระบบจะแนะนำท่านให้ทำการเชื่อมต่อกับ Facebook Page ดูขั้นตอนนี้ดีๆนะคะ เนื่องจากแอดมินเคยเข้าสู่ระบบผ่านเบราว์เซอร์หรือว่าเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้ว ระบบจะจำรหัสผ่านและ Facebook ของเราได้ ก็จะแนะนำให้ท่านแก้ไขการตั้งค่าเพื่อเลือกเพจที่ต้องการเชื่อมกับระบบ Live App ได้เลยนะคะ แอดมินเลือกทั้ง สาม เพจ กดตรวจสอบตกลง หลังจากนั้นระบบจะแนะนำให้ท่านกดเข้าสู่ขั้นตอนการใช้งานและลิงก์ท่านกลับมาที่ ไลน์ โอ เอ A Life Care แล้วเด้งกลับมาที่ระบบ live app dot aiya dot a i เช่นเดิม เข้ามาสู่หน้าเพจ ให้ท่านกดเลือกเปิดเพจที่ต้องการสำหรับการไลฟ์สดในครั้งนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ตรวจสอบข้อมูล กดยืนยันข้อมูลระบบจะแนะนำให้ท่านกรุณาเพิ่มวิธีการจัดส่ง ถึงขั้นตอนนี้แล้ว เดี๋ยว อี พี สาม พบกันนะคะ แอดมินจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มการจัดส่งสำหรับการตั้งค่าการรับชำระเงิน มีเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ